เจ็ดวัน คือตอนนั้นน่ะมันมันไม่หลับ พอปีที่ไม่หลับเนี่ย มันทะลุออกแล้วมันไปเห็นอาการของจิตแล้วมันทิ้งจิต ทิ้งสภาพรู้ลงไปสภาพที่ไม่เหลืออะไรเลย มันเป็นอยู่สี่ห้าครั้ง พอมันถอยออกมาก็เลยเกิดสงสัย ปีแรกเดินขึ้นเหนือไปแล้วกลับมาถามกูอ่ำกูอ่ำบอกว่าว่างอย่างนี้ไม่ได้มันจะเป็นอคานามีมันว่างอคานามีมันติดอคานามี ไอเราก็ไม่สนใจเพราะเราเพราะเราตั้งไว้ว่าไอ้ที่บอกเมื่อกี้ที่เล่าเมื่อกี้ว่ากูจะเป็นพระเรียบร้อยกูจะต้องเอาออกให้หมดจดกูจะกลับมาคิดโน่นคิดนี่เห็นโน่นเห็นนี่ไม่ได้ ก็ถอยลงมาพอถอยลงมาเอ้ยมันยังคิดมันยังนั่นอยู่คือมันก็เป็นส่วนดีที่ทำให้เรา ถอยลงมาไวแล้วมาพิจารณารูปนามได้ไว พอเราถอยมาเนี่ยพอหลังจากนั้นปีหนึ่งประมาณ ปีหนึ่งใช่ก็เลยให้โยมพี่ชายไปไปไปทิ้งไว้ที่บ้านภูเตย บ้านภูเตย อำเภอทองผาภูมิ มันจะมีบ้านของคนลาวอยู่ตรงนั้นนะเขาเรียกภูเตยอยู่กับบ้านพระอินทร์อะไรแถวๆนั้นน่ะมันจะมีถ้ำอยู่ ถ้ำอะไรคูหาสวรรค์อะไรสักอย่าง พระอาจารย์เขาก็ทิ้งไว้ที่วัดนั้นเป็นวัดป่า ก็คือ พระที่บวชกับหลวงปู่จันทานะท่านเข้าไปอยู่นั้น ท่านชื่ออะไรว่าสมศักดิ์หรืออะไรสักอย่างเนี่ยเข้าไป แต่นี้พอเข้าไปแล้วท่านก็ไปไปเหมือนใครก็อยากได้ถ้ำนี้ ถ้ำนั้นมันจะเป็นนี่พื้นมันจะเตียนอย่างนี้เลยกว้างด้วยดินนะนะแล้วเขาเอา แค่เป็นเตียงไปไว้ที่นั่นอัน พระอาจารย์ไปก็ไม่สนใจแล้วไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละมันจะบ้าจะบอจะอะไรกันจิตมันว่างนั่นนะ ลงไปก็ไปอยู่ในถ้ำนั้น คนในวัดไอ้คนในในบ้านก็รู้เวลาเข้าไปแล้วก็ไปอยู่เดินจงกรมอยู่งั้นนะเช้ามา บิณฑบาตพอฉันแล้วก็ลงไปอยู่ได้ประมาณสักห้าวัน พอห้าวันก็ไปประมาณปลายเดือน เดือนมกราต่อกุมภาใช่ ประมาณวันที่ห้าเริ่ม เริ่มออกเดินไปก็จะเดินไปแถวๆไอ้บ้านแก่งแก่งเสือเต้นอะไรที่บ้านคิตตี้ที่หน่วยที่คลองอะไรตรงนั้นน่ะ ตรง ไอ้บ้านคิตตี้ก็คือที่มันเป็นความกันที่เขาไปขุดแร่ มันจะมีแพข้ามตรงไอ้เขื่อนศรีนครินทร์เข้ามาแล้วมาขึ้นตรงบ้านคิตตี้เนี่ย ตรงนั้นก็ทำเหมืองแล้วมันเป็น เหมืองมันไปเป็นอันตรายกับพวก ไอ้กะเหรี่ยงพวกนั้นน่ะที่มันเป็นเห็นเขาฟ้องร้องกันเนี่ยเขาเรียกค่าเสียหายกันอยู่ ไปตรงนั้นน่ะ เดินไปอ่ะพอนั่นก็แบกไม่รู้หอบอย่างที่เห็นในรูปนั่นแหละ ปุเลงปุเลงออกจากนั่นก็เดินไม่รู้อะเดิน มันไม่รู้ร้อนรู้หนาวนะ เดินมันอยู่กับจิตนะ มันก็ไปไม่สนใจรู้อยู่นะแต่มันไม่ใส่ใจ รู้ร้อนรู้หนาวแต่มันไม่ใส่ใจในร้อนในหนาว ก็เดิน เดินมาก็ไปผ่าน ไปค่ำอยู่ที่เลยที่หน่วยมาที่คลองมั้ง กลางทางที่คลองมืดแล้ว เขาก็พาคนงานมาขับรถสวนมาไอ้เราก็ถือไฟฉายแบบเมื่อก่อนมันจะมีไฟฉายอะไรแบบมันคงหลอกกันนะไอ้เขย่าเขย่าแล้วมันจะเป็นแสงเรืองๆ เออรีๆ พอกลางทางมืดมืดก็จุดไอ้ตะเกียง ตะเกียงไอ้ วันแรกนะนี่วันแรกจุดตะเกียง ที่เป็นโคมพระแล้วก็มีเทียนน่ะจุดแล้วมันก็สว่างก็ผูกกดผูกอะไรเอาเชือกผูกผูกกด แล้วก็เข้ากดก็นั่งสวดมนต์ภาวนาก็นั่งสมาธิ หมู มันพาลูกมาไม่รู้เราไปผูกกดตรงนั้นอยู่ใกล้ๆกับฐานน้ำ มันจะอุดมสมบูรณ์อยู่แถวๆนั้นน่ะมันคือ ทุ่งใหญ่ในสวนอะไร พอแล้วเช้ามันก็ตื่นแล้วคงวันนี้คงไม่ได้ฉันไม่ได้อะไรแล้วไม่เป็นไรใจมันก็ไม่ได้อะไรมันไม่กลัวอะไรนะฉันไม่ฉัน ไม่สนใจก็เก็บของพอเดินมาหน่อยนึงก็ไปที่ที่คลองอ่ะ พอดีเข้าไปเข้าไปท่าน ก็มี หัวหน้ามีลูกน้องอยู่ตรงนั้นพอดีแล้วถามว่า ฉันมายังครับบอกยังไม่ได้ฉันเลยนิมนต์ครับพอดีไปทำกับข้าวพอดีเลย นิมนต์ฉันเลยครับเราก็เลย ได้ฉันที่นั่น เอารอตายไปหนึ่งมื้อ แล้วมันก็จะไปห้วยซองเอ่อห้วยซ่องไทย ที่ห้วยซ่องไทยก็ไปไปไปปักที่นั่นแหละอาศัยอันนี้ตอนนี้อาศัยท้องกับพวกอนุรักษ์มันเริ่มรู้แล้วนี่จุดแรกอาศัยท้องอนุรักษ์ได้ เออก็เลยไปไปแล้วไปเดี่ยวนะเดินคนเดียว ทีนี้พอวันที่สองก็ไป มันผ่านดงวี่ ผ่านดงวี่ตอนนี้ดงวี่เห็นเขาบอกว่ามันเป็นหน่วยอนุรักษ์แล้ว มันจะลงไปลึกแล้วเป็นลำห้วยก็ไปล้างหน้าล้างตาก็มีพระเดินสวนขึ้นมาแล้วก็มีเด็กกะเหรี่ยงบอกว่าพ่อมันไปอยู่ตรง ไอ้ คิตตี้พวกอะไรเนี่ยพ่อหรือแม่ก็ไม่รู้ เราคุยกันก็ทักทายเขาก็เดินเดินไป แล้วก็ไป ไปหยุดที่ห้วยซ่องไทย หยุด ก่อนที่จะมาดงวี่เนี่ยมันมีชื่ออะไรอีกอันนึงก็ไม่รู้ อันนั้นเป็นฐานใหญ่ ลืมชื่อไปแล้วล่ะก่อนถึงดงวี่เนี่ย แล้วเลยดงวี่มาถึงจะมาสู่ห้วยห้วยซ่องไทยห้วยซ่องไทยเนี่ยมันจะอยู่ระหว่างหน่วยอนุรักษ์อีกหน่วยหนึ่งกับนาตะแก ตรงนาตะแกเนี่ยถ้าเดินเดินนาตะแกก็ไปจะไปเจอไอ้พวก พวกโอตเลตองคุพวกอะไรที่เขา มีไอ้ งาช้างใหญ่แล้วมันเป็นพวกกะเหรี่ยงพวกตะเลสีที่มันห่วงมากเข้าไปยุ่งกับมันน่าจะเดินเข้าไปส่งเดชมัน มันจะมันจะว่าอะไรมันจะไม่ให้เข้าไปยุ่งใกล้ๆเลยยิ่งเป็นพระไปเลยไปยืนดูไปอะไร มันไล่ออก ตรงนั้นเรื่องนาตะแกแล้วนาตะแกมันจะมันจะมีเขาของก้อง เขานี่ก็เดินไปแล้วก็เดินเดี่ยวเรื่อยถามทางแล้วก็ไป วันนั้นบิณฑบาตที่ที่ที่นาตะแกนั่นแหละ พักอยู่ตรงนี้เขาบอกเขาใส่พริกกะเหรี่ยงมาอีงานนี้ได้เรื่อง เราก็นึกว่ามันเป็นน้ำพริกกับพริกมันคงจะแบบพริกไทยนะ เราก็คนในบาตรเลย กะจะฉันให้มันได้รสชาติเลยทั้งเหนื่อยทั้งอะไรอยู่นะ อ๋อสามคำ ฟ้านี่แพลวพราวด้วยน้ำตาเรา เชื่อเลยเขาก็มองนี่พริกกะเหรี่ยงเผ็ดเผ็ดขนาดไหนอ๋อมันเผ็ดขนาดนี้ไม่ต้องถามเรื่องจะมองเห็นอะไรนะเพราะช่วงนั้นเนี่ยมันไม่เห็นแล้วเราบอกแล้วเราเห็นมาแต่เด็ก เพราะฉะนั้นเรื่องที่จิตมันจะออกไปเห็นอะไรเนี่ยมันไม่มีมันดูอยู่ในตัวนี้ จะภาวนาจะอะไรมันก็อยู่ในตัวเราหมดเลยอยู่ในกายกับจิตนี้เลย อยู่ไปตลอดเลยแล้วยิ่งมันเข้าไปหาจิตแล้วอ่ะ มันสงบไม่เอาเลย ไม่มีการแยบออกไปแล้วเราก็ไม่ชอบแล้วมันแยบออกไปเพราะรู้ว่าฤทธิ์มันไม่ทางหลุดพ้น มันฟังมาแต่เด็กแล้วก็ฤทธิ์ไม่ใช่ทางหลุดพ้นเนี่ย หลวงพ่อฤาษีลิงตามหลวงพ่อปานเขาต้องบอกว่าฤทธิ์ไม่ใช่ทางหลุดพ้นแต่เขาก็พูดเรื่องฤทธิ์เดชเรื่องอภิญญากันเราไม่ฝึกแล้วมันเป็นอย่างนั้น แต่ก็มีหลายอย่างที่มันเป็น คือพอเรานั่งหรือเราทำสมาธิสิ่งรบกวนไม่ว่าอะไรทั้งนั้นจะไม่มาเลยนิ่งมาก จะไม่มา เราจะล้มตัวลงนอนอ่ะ ก็ไม่เป็นไรแต่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่หลังจากนั้นหลายปีมาแล้วมาบิณฑบาตแถวสิงห์บุรีมาบ้าน มาถึงตรง หางน้ำสาครเรียกหางน้ำสาครดูหลังหลังอินบุรีออกไป มันเป็นหมู่บ้านเลยมโนลมมา เลยมโนลมเส้นที่ไปตะคีแยกไปตะคีถ้าใครเคยผ่านมันก็จะเห็น ปรากฏว่าตอนกลางคืนได้เรื่อง หมาดำใหญ่มันมาแต่ตรงนั้นน่ะ ทีแรกเขานิมนต์เราไปปักเราเห็นเถียงนาแล้วก็บอกเถียงนานี่เราอยู่ได้ไหมเขาบอกอยู่ได้พอเราตัด เขาก็เลยมาคุยด้วยพอคุยด้วยแล้วเขาก็กลับไปเช้าเขาก็ใส่บาตรกันเขาบอกหลวงพ่อนิมนต์ไปที่นึง ไปดูมันมีบ้านร้างอยู่ไปดูตรงเนี้ยลองจะอยู่ได้ไหม เขานิมนต์ไปอย่างนี้แสดงว่าที่นั้นมันเฮี้ยนมันต้องมีอะไร เขาก็นิมนต์แล้วก็เลยไปดูดูเสร็จแล้วเราก็เออเดี๋ยวอยู่ตรงเนี้ยตรงเถียงนาเนี่ย ไม่เข้าไปในบ้านร้างนั่นหรอก ปรากฏว่าบ้านร้างนั้นเป็นบ้านของ เอาแวบกันหมดแล้วเดี๋ยวเตือนด้วยนะไอ้นั้นยังไม่ถึงสิบเจ็ดวันแล้วออกมาได้ไม่กี่วันทะแลบออกมาข้างนอกแล้ว
ก็เลยไปอื่นแล้ว
ทะแลบทะแลบมาแล้วตอนนี้ พอมาอยู่ตรงนั้นน่ะไอ้หมาดำใหญ่กับหมาตัวที่มันหอนน่ะ มันจะหอนยาว คือนอนแล้วนั่งสมาธิพอใจแล้วก็เลยนอนแล้วให้นั่งพักผ่อนแล้วเราเดินมาเหนื่อย คือพระอาจารย์ไม่ได้แบบเข่งหัวโหนั่งให้หลังติดพื้นประเภทแบบนอนก็รู้นอนหลับก็รู้ว่าหลับ ที่เมื่อวันก่อนเล่าถึงว่าเออมันหลับด้วยหายใจเข้าหายใจออกเล่นมาจนจนพอใจแล้วแล้วตอนนี้มันมันจบไปแล้วนั่นมันมันเข้าใจไปแล้วด้วยที่เดินไปเนี่ย มันปีไหนอีกมันรู้สึกจะเป็นปีห้าสามหรือปีอะไร หรือก่อนห้าสามอะไรเนี่ย ธุดงค์ก็จะย้อนกลับมาที่บ้านเกิด มาแถวแถวพวกโยมพี่ชายอะไรนี่แหละ ทีนี้มันเห่าไอหมาดำก็โอ้โหคันโชคแบบ ไม่เอาเอาอะไอพวกเนี้ย มันกลัวจะไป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 ไล่ที่มันไปอยู่กับที่มันมันมันนอนไม่หลับหรือมันมันอยู่ไม่เป็นสุขก็ไม่รู้แหละ ทีนี้เราก็ขึ้นมาอ่านั่งสมาธิแบบเออเดี๋ยวนั่งสมาธิ นั่งไปสักมันก็เห่าอยู่นั่นนะ เห่าอยู่นั่นแหละเราก็นั่งไป นั่งไปสักครึ่งชั่วโมง พอได้ประมาณตอนนั้นก็บอกเอาเดี๋ยวแผ่เมตตามารับบุญมานั่นมันก็ไม่สนใจเห่ามึงจะเอาไหมเนี่ย มึงไม่เอาใช่ไหมบุญน่ะ มึงรู้ไหมว่าถ้ากูเข้าไปในจิตแต่กูไม่สนใจแล้วนะ กูไม่เสียงไม่มีความหมายกับกู เอาไม่เอาใช่ไหมกูนอนละ ก็ล้มตัวลงนอนปุ๊บก็กำหนดก็เข้าไปแล้วก็ดิ่งเช้ามาเช้ามาก็มีคนเคยโดนไงคนในหมู่บ้านนั้นแหละเช้าก็จะมารออยู่ตรงที่เราพักเลยเราก็ไปบิณฑบาตมีคนเดินตามหลังคน บิณฑบาตแล้วก็เดินกลับมา คนในหมู่บ้านเนี่ยตอนเช้าก็เลยมาดูไอ้คนเนี้ยเขาเคยโดนอย่างนี้เขาก็เลยมาถามเราก็เลยเล่าเมื่อคืนเนี้ย เที่ยงคืนเป้งมันมาเลย ซึ่งคืนเป้งปั๊บมันปลุกเรา มันปลุกเราเราออกมาก็เลยมากำหนดแผ่เมตตามันมันไม่เอาไม่เอาบอกมึงไม่เอากูก็ไม่สนใจแล้วเพราะมึงไม่เอานี่เรื่องอะไร เราจะเอาอะไรไปให้เขาเขาไม่เอาเราเก็บของเราเข้าไว้จะไม่ดีกว่าเหรอ มันไม่เอาไม่เอาก็บอกว่า เราก็นอนเราไม่สนใจหรอกเรากำหนดแล้วเราก็หายหมด เก็บหมดเนี่ยนอนก็คือนอน พักก็คือพักเราไม่สนใจ แล้วก็ พักอย่างนั้นสองคืนก็เราก็ไม่ได้ไปสู้มันต่อเราก็รู้ว่าสู้ไปก็เท่านั้นเราไม่สนใจอยู่แล้ว เราก็เลย เก็บกดเก็บอะไรเก็บทำพระแบกขึ้นหลังก็เดินนั่นแหละแบบที่เห็นในรูปนั่นแหละ ในรูป มีไหมเนี่ยในในรูปนั้นเป็นรูปพระอาจารย์เดินธุดงค์ป่ะหรือมันอยู่ใน
มันมันก็
อยู่ในไลน์
มันก็อยู่ในหัว
ไม่ใช่ อ๋ออยู่ในไลน์อยู่ในไลน์ไม่ใช่อยู่ในนี้อยู่ในไลน์กับ
อยู่ในเครื่องนั้นนะคะ
อยู่ในเฟซบุ๊ก
ของหนูก็มี
อ่ามันไม่ได้เอารูปนั้นมาลงในในใน TikTok ในอะไรทีนี้กลับย้อนกลับไปเล่ากันพอทองพระภูมิไอ้เทือกเขากองกองเนี่ยมันกั้นระหว่างทองพระภูมิกับอุ้มผาง เราก็เดินไปนี่ไปก็ไปเจอไอ้แขกอ่ะไอ้ไม่ใช่แขกอีก ไอ้พวกกะเหรี่ยงกะเหรี่ยงมันก็มันก็ล่าสัตว์อยู่ตรงนั้นก็ถามมัน เดินมันก็สเปะสปะแต่ทางมันที่มันมองไม่เห็นแต่มันไม่รู้เป็นไง เดินธุดงค์ครั้งแรกเข้าไปหลงในป่าอดอดข้าวไปคืนหนึ่งทีนี้มันเดินที่แม่ละวาก็นี่แหละทุ่งแสลงไอ้ทุ่ง ทุ่งใหญ่ในสวนนั้นมันกว้างอ่ะ แล้วเขาก็ชี้บอกกันไปตรงนี้แหละถ้าไปเจอทางให้ไปทางนั้นทางเลี้ยวตรงนั้นตรงนี้เข้าไปหลงไม่ได้ฉันข้าวหนึ่งวัน พอจะออกมาก็เลยทางมันไม่ได้เจอไปทางสามแพร่งคนเดินอย่างเงี้ยไอ้มีสามมันสี่แพร่ง ไอ้เราก็อย่างว่าเลยเนาะ ยืนแล้วจะออกไปในหมู่บ้านยังไงไม่งั้นเดี๋ยวอดตายแน่เลยกู ก็เลยกำหนด บอกทางหน่อยสิไปทางไหนปรากฏว่าใส่ชฎามาตัวเป็นแก้วเลย ยื่นมืออย่างเงี้ยยื่นไปเออไปตามทางมือมันเลยวะ ก็ไปตามทางก่อนนะแล้วก็ออกหมู่บ้านพอออกหมู่บ้านแล้วก็เดินเขาเนี้ยมาออกมาก็จะไปทางคลองลานไปอะไรอันนี้แวบมาอีกแล้ว <laughs> ฉาโนนท่านี้ก็อีกเนี่ย ถ้าขึ้นไปส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยหลงเพราะว่าบางทีมันไปแล้วมันทางมันจะหายว่าเป็นหินไง มันไม่มีรอยเดินไง เราก็เดาไปเดามาเออตรงนี้ ไปซอกนี้ ขึ้นไป พอไปปุ๊บมันจะไปเจอเจดีย์มอญอยู่เขาบอกว่าไอ้เจ้ามอญหัวหน้ามอญ มันไปตรงนั้นแล้วมันตายก็เลยทำเจดีย์ไว้แล้วมันเท่านี้ มันจะเป็นหน้าผาแบบกึ่งดินกึ่งหินแล้วลงไป ก็ไม่รู้แล้วลงมาก็ ค่อยๆยันลงมาลงมาลงมาแล้วไปเข้า ที่เออใช่ดิ ตรงนั้นเรียกอะไรนู้หมู่บ้านตรงนั้นไปพักที่นั่นอยู่สองสามคืน ก็ไปฉันก็เจอเป็ดตรงระวังนะคนนี้เป็ด อาหารก็เลี้ยงแล้วก็มันจะมีผักอะไรมั้ย มันจะ